เนยเจมแซ่บเพ็คคู่ในชุดบิกินี่เตะชาวเน็ตเห่โฟกัสที่จุดนี้ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายรักษาหุ่นให้เฟิร์มอยู่เสมอ สำหรับเนยเนโกจัมพ์ ที่ตอนนี้แต่งงานมีครอบครัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้สาวเนยนั้นมักจะมีดราม่าคลั่งผอมอยู่บ่อยๆ แต่เจ้าตัวก็ไม่แคร์ ขอเดินหน้าปั้นหุ่นอย่างต่อเนื่อง จนต้องนี้เฟิร์มสุดๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวเนยเธอได้โพสต์ภาพเก่าเมื่อตอนที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลหัวหินกับเจม โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าอยากไปทะเลงานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนถึงกับโฟกัสที่หุ่นของพวกเธอกันเพียบ เพราะทั้งคู่อยู่ในชุดว่ายน้ำบิกินี่สีสันสดใส อวดหุ่นผอมเพรียวเลยล่ะค่ะ